ตอนนี้กำลังแห่นาคนะคะนี่
นี่ไงแฟนนาคสวยมากเลยวันนี้
พ่อนาคก็อยู่บน อยู่อยู่บนช้าง คุณแพรรี่ก็ อากาศร้อนแต่ว่าก็สนุก ถ่ายให้ดูแพรรี่คุณแพรรี่นะคะ
นาคอยู่บนช้าง
แม่แดงก็อยู่บนช้างก็เลยเอากล้องแม่แดงมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี แพรรี่น้องเหมือนกันค่ะ มาร่วมงานดีใจมากๆเลย ใครมาตอนนี้ก็ทันนะคะ มาแห่นาคเพิ่งขบวนเริ่มแห่ออกจากบ้าน ยังไม่ถึงวัดอันนี้ถ่ายให้ดูคุณแพรรี่นะคะ อากาศร้อนไม่ได้เอาร่มมา ไอ้รถแห่เขาก็อยู่ข้างหลังเนาะ นางรำก็เลยรำเกินเนี่ยคุณแพรรี่สวยมากค่ะ น้ำมีน้ำนะคะ จับแล้วมันไม่ค่อยชัดนะ ส่วนช้างอีกห้าเชือกไปแล้วอุ๊ย ขอบคุณมาฟัดปิดให้พี่หน่อย ปิดปิดกระเป๋าพี่หน่อย ช้างไม่ต่อเนื่อง เขาเขาไม่เอารถมาไกลช้างเขากลัวช้างตื่นไงรถแห่ก็เลย เราก็เลยเนี่ยถ่ายให้ดูคุณแพรรี่ อากาศร้อนมากเลยค่ะแต่ก็ สู้ๆ ถ้าอะไรสดอ่อยมือ แม่แดงจิตตันไรโอ้ อันเจนอาจตันไร มันขบวนแห่ไม่ต่อเนื่องค่ะเพราะว่า ต้องรอให้ไปพร้อมกัน บรรยากาศหมู่บ้านบุญช่วยนะคะมีหนองน้ำ หนองน้ำกลางหมู่บ้าน ให้ดูเรา ถ่ายคุณแพรรี่ให้ดูคุณแพรรี่อีกนะคะ พักรอก่อน พักรอตรงนี้ก่อน พักหายเหนื่อยพักรอขบวนก่อนให้ไปพร้อมกัน เรามารอพักเหนื่อยรอขบวนก่อนนะคะ เพราะว่าขบวนไม่ต่อเนื่องค่ะ อันนี้ก็ ป้าของแพรรี่นะคะ ป้า อารี อันนี้ก็คุณพ่อของ แพรรี่ค่ะ ป้า วันนี้เหรียญโปรยทานเยอะมากค่ะ ประมาณ สี่ห้าหมื่นได้มั้งเหรียญโปรยทานเยอะมาก อันนี้พักพักเหนื่อย พักรอรอขบวน ขบวนขบวนไอช้างสุดท้ายของนาคฟอร์ดนะคะ เดี๋ยวให้ดูขบวนกำลังเดินมาแล้วค่ะ กล้องอาจจะสั่นนะคะ เพราะว่า นั่นค่ะขบวนสุดท้าย ช้างเชือกสุดท้าย จะเดิน ยุพินยุพินก็ เอฟ ซี นะคะอ่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี อยู่ละหารทราย เหมือนเหมือนคนถือกล้องก็อยู่ละหารทรายบุรีรัมย์แต่ว่า ถ่ายให้แม่แดงค่ะ เพราะว่าแม่แดง ไปขึ้นช้างแล้วก็เลยถือกล้องให้ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ มันมีตรงนี้น้ำเย็นๆนะ ถ่ายให้ดู ที่ พ่อนาค คุยไม่เก่ง <laughs> คุยไม่รู้จะคุยอะไรให้ดูเฉยๆ อ่านไม่ออกนะเนี่ย ถ้าไม่ใส่แว่นไม่รู้เขาพิมพ์ว่าอะไรมั่ง
ยูก็มองไม่เห็น
ต้องต้อง มองไม่เห็นเพราะว่า ไม่ได้แว่นมา แต่มันมีแว่นเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรมั่ง แว่นอยู่ไหนก็ไม่อยู่ไม่ได้เอาแว่นมาเหรอ
เอามาแต่แว่นนี่มองไกลอย่างเดียว
เหรอ
มองใกล้ไม่เห็น
ก็เลยไม่รู้ว่า เอฟ ซี พิมพ์อะไรมามั่งเราก็ คุยไปเรื่อยแต่ไม่ได้อ่าน ออสการ์ดูดีๆออสการ์กล้าเต้นหน่อย ออสการ์อ่ะเต้นหน่อยครับคนเก่งแล้ว ไม่ยอมเต้นเลย ร้อน เห็นเห็นเห็นหน้าพี่ฟอร์ดไหมน่ะอ่ะเต้นให้เต้นให้ดูเร็วอ่ะหันมาอ่ะกล้าหันมายิ้มด้วย กระเดาเด้งกระเดาเลยจำเต้น กระรอกตะปีปรึก อ่ะออสการ์เต้นเร็ว นี่ ให้ดูนะคะ จ้า เราก็จะติดตามขบวน ไปนะคะ ส่วนรถรถรถแห่นั่นอยู่หลังสุดเลยเขาไม่ให้ใกล้ช้างค่ะ เพราะว่ากลัวช้างตื่น ใช่
กลางร่มให้พระอาจารย์ กลางร่มให้พระอาจารย์
<laughs> ถ่ายให้ดูนะคะ คุณแพรรี่จะไปรำหน้านาคแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ
ไม่มีใครเต้น
<laughs> ใครจะแคปรูปไว้ก็ได้นะคะ ภาพประทับใจ เอฟ ซี ท่านใดจะแคปรูปเอาไว้ก็ได้นะคะ
พี่ปองมา
พี่สมปองเดี๋ยวถ่ายพี่สมปองก็มานะไม่ใช่ไม่ต้องเรียกท่านสมปองอาจารย์สมปองนะคะ <laughs> ท่านสมปองกับ ป้าอารีมาจากจันทบุรีป้าทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ ป้าอารีมาจากจันทบุรีค่ะ
ถ่ายคลิปมาป้ามา
อาจารย์สมปองเต้น <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะ แต่เสียงเสียงเสียงเพลงจะไม่ดังเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ข้างหลังสุด อันนี้แหละไม่หนวกหูเนาะดังมากก็ไม่ดีหนวกหู <laughs> โอ้โอ้ออกสเต็ปใหญ่เลยค่ะ โอ้วัยรุ่นเลยอ่ะ <laughs> ยังถ่ายวิดีโอไว้ป่ะคะ
เอาไม่มาเหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายเอาไว้พี่ด้วย ให้เราถ่ายรูป เอ็งถ่ายกับท่านสมปองยัง ยัง ให้ใครถ่ายให้ ให้แม่เรียมถ่ายให้ก็ได้
รูปอันนึงเสร็จมาถ่ายรูปพี่ปองพี่ปองมาถ่ายรูป มากระเป๋าเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป เอารางวัลก่อนรางวัล
ทั้งหาบทั้งกระเป๋า อ่ะ
ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
เอ๊ะ
แม่รุ่นนี้ก็ขี่ช้าง
เนี่ย นาง หาบนางทองเนี่ยดูสิ นู่นอาจารย์อ่ะหมดเกลี้ยงตับเลย
มายืมแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
เหรียญหมดแล้วไม่ได้เอาเหรียญมาเติม
หรือถ่ายรูปให้
ไม่ได้เอาเหรียญมาเติม เหรียญโปรยทานอยู่ในรถเต็มเลยค่ะ โปรยตามทาง กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า ร้อนเดี๋ยวมาดูมาอยู่ตรงร่มก่อนร้อนมากๆเลย จะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ น่ารักมากๆ คุณแพรรี่น่ารักมากๆเลยค่ะ เหมือนตุ๊กตาเลย
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวไม่ถึงวัด
ท่านปกครองก็
เดี๋ยวไม่ถึงวัดไปเถอะ
วัยรุ่น
เดี๋ยวจะได้บวชเที่ยงคืนนะคะ
<laughs>
ที่วัดเขามีมาขายอยู่แล้ว มันไม่มีไงที่วัดก็มี หนูได้หนูได้ได้
เดี๋ยวเราก็จะเดิน
ถูกแล้วปะ
ต่อนะคะ
ไม่มีขายเดี๋ยวค่ะลูกสาว
จอได้นะคะ
เหรียญ
เออ
ชอบช้าง
ย่าในตราอะไรเหรอลูก
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาก็ กว่าจะไปถึงวัดอีก หาแว่นไม่เจอ ไม่ได้เอาแว่นมา เลยมองเลยดูไม่เห็นเลยว่า เอฟ ซี พิมพ์อะไรมาบ้าง
หอมหวนรันชวนใจ แต่นี่การไปทางแม่ลม ลีดอกนี่แหละน่าชมชม
เดี๋ยวจะเดินไปอยู่ รอตรงร่มก่อนนะคะ รอ ดูบรรยากาศ
บุษบาตากลมวายผมยาวเริ่มโตเต็มเศร้าเบ้าไม่พอใครใครใครอยากจะลิ้มลองนุสบาสวดทรงสวยเกินใคร
บ้าง
ให้เขาเดินให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือใจเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงกับตาที่นิ่งไว้เขาไม่รักเธอ
เดี๋ยวเดิน ไหลไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอขบวนตามกันมา เพราะว่าขบวนไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายใกล้ๆคุณแพรรี่นะคะ ขอโทษนะคะ ขอดึกรอบ บรรยากาศชุ่มชื่น <laughs> ข้างทาง คุณเอาน้ำให้ช้าง บรรยากาศเย็นสบายแล้วค่ะตอนนี้มาตรงนี้ คุณพ่อคุณแพรรี่ก็นั่งรถ เราจะถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ
แว่นตาหายหายใส่
หนูก็หาไม่เจอน่ะหนูดูไม่ออกครับไอ้นี่เป็นกล้องของแม่แดงอ่ะแม่แดงให้ถ่ายคุณแพรรี่ คุณแม่ดวงจิตทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณแม่ดวงจิตนะคะ
ทุกๆคน แม่ดวงจิตนะคะ
มาจากอุดร
มามาจากอุดรค่ะมามาด้วยกันค่ะ
คนถือกล้องก็อยู่ละหันทรายนี่แหละค่ะอยู่บุรีรัมย์ค่ะอยู่บ้านเดียวกับนักน้องฟอร์ด คุณแพรรี่เดินไปไหนแล้วยัง แม่รุณีกับแม่รุณีนั่งช้างกับใครกับแม่
แม่รุ่นนี้นั่งช้างกับกับใครไม่รู้อีกคน
ป้าเป็นป้านาคฟอร์ดน่ะชื่ออะไร
จ้าจ้าจ้า
พี่คน
ชื่ออะไร
ป้าอะไรเนาะลืมชื่อแก ป้าเหยงอะไร <laughs> ลืมชื่อแล้ว นะ เดี๋ยวพาไปถ่ายดูแม่รุณีแม่นางแม่รุณี อยู่บนหลังช้างกับแม่แดง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ คุณแพรรี่ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแม่รุณี นั่งอยู่บนช้าง แม่รุณี
จับได้ไหมคะจับได้สัมผัสได้
แม่รุณี ทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ไป
โอ้หนูยังตื้นตันใจแทนเลยค่ะ เป็นบุญมากๆเลยแม่รุณีได้นั่ง
มีต้นกล้วยมี
กล้องแม่แดง เดี๋ยวไปถ่ายแม่แดง นู่น
เอ้ยคุณแม่คุณแม่เราจะไปหาพ่อพลายนะคะ
นะช้างสวย
บุญสัมพันธ์มาเจอกันเนาะบุญสัมพันธ์ขอพริกด้วยครับ <laughs> ขอพริกด้วยครับ พริกพริกพริกเขียวพริกแดงใช่ไหมคะให้ให้รางวัลน้องได้เนาะพริกเขียวพริกแดง พริกเขียวพริกแดงให้รางวัลน้องได้ค่ะ
ด้านนะ เห็นแม่แดงเห็นแม่แดงไหมคะทุกคนนะ
ยังไม่ได้พริกเลยนะคะน้องยังไม่ได้พริกเลยค่ะ
แม่แดง แม่แดงนั่งกับใครไม่รู้ ฮะ เจ้าใช่ไหม ไม่ เดี๋ยวค่อยไปเอาที่วัดก็ได้ไม่แดงไม่แดงนั่งไปเถอะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายเดี๋ยวหนูจะถ่ายแพรรี่กับนาค เดี๋ยวจะถ่ายให้แม่ไอแม่แม่ เอฟ ซี ดู แม่นางบ๊ายบายนะคะ นะ ให้ดูนาค นาคฟอร์ดนาคฟอร์ด โอ้ช้างช้างเล่นน้ำแล้วค่ะ
มา มาตามมาอีก
ค่ะ เดี๋ยว
เอาให้ดูเอาให้ดูหน้าฟอร์ดนะให้ดูหน้าฟอร์ดนะ
นั่นแหละ ค่ะ ก็เนี่ยให้ดู
เออ
ถ่ายไปเรื่อยอันนั้นคุณปอใช่ไหมคุณปอที่ขายทุเรียน
อันนี้อันนี้ขายทุเรียนนะคะ
ที่ที่ขายทุเรียนน่ะอยู่จันทบุรี
ใช่จันทบุรี
อันนี้ก็ ชื่ออะไรไม่รู้น้อง น้องที่มาจากจันทบุรี
อันนี้ ดูดูดู เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ดู เอฟ ซี เอฟ ซี ดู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  ดูหน้าฟอร์ดดูหน้าฟอร์ดดูหน้าฟอร์ด
เสียว่าเอา ดวงใจล้านเอารับรักพี่
ตรงนั้นก็เล่นน้ำกันแล้ว
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา
ปลายยอดรัก
ที่มาลายให้เจ้า คนสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะเราจะติดตามหน้าฟอร์ดไปนะคะ
เจ้า คนสุดท้ายมาเป็นเมียอายน้ำแม่ยอดยาเย
เปลี่ยนรางวัลตัวเฮ้ย
เตียนติดกระเป้จำตัวเรื่องไอ้เวิร์ด
เออเข้าใจอยู่
เกินหมื่นหมื่น
เต็มไม่ก็สบายพี่ในธรรมดาจำสบายแต่มุก
กิน จ้าอันนี้บ้าโมตะปี้ตามเรา แต่จำตัวเรื่องไอ้เวิร์ดติดตาม ค่ะ ท่านสมปองท่านสมปองก็ตาติดตามมา ให้ให้ดู Thôi quy thôi ô ô cái quy thôi chả nơi đành quy thôi
เอาเอเอา
อ๋อ อีจี้ติดมันเนี่ย ไอ้กะใกล้ตังอินเตอร์ นาคชัดๆนะคะ สง่างามมากค่ะ โอ้โอ้มุกเวีย ผู้เมียนตึงอ่ะซ้ำตึงบางโคตรอ่ะติยู่แล้วเยอะเจ้ามา จ้าจ้าไปไป ไปกันนะ ขอบคุณมาก